สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่ Lab for สอง การอัดและคายประจุในตัวเก็บประจุนะครับ อาอย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะมา เล่นด้วยกันวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของตัวเก็บประจุนะฮะโดยที่ตัวเก็บประจุเนี่ยมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ หน้าที่ของมันก็คือเป็นการเก็บ ประจุนะฮะตามชื่อมันนะครับ โดยที่สมการของตัวเก็บประจุคือ Q เท่ากับ ซี วี โดยที่ Q เนี่ยคือจำนวนของประจุที่ถูกเก็บอยู่ในตัวเก็บประจุนะฮะหน่วยเป็นคูลอมนะครับและ C นะครับคือค่าความจุของมันนะฮะหน่วยเป็นฟารัดนะครับโดยที่ปกติเวลาเราอ่านค่านะฮะหน่วยมันจะอยู่ใน เรือนของไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ V คือโวลต์โวลต์ที่เราจ่ายเข้าไปนะฮะหน่วยเป็นโวลต์นะครับเพื่อที่จะอัดประจุขนาด Q นะ Q เท่ากับ ซี วี โดยที่สมการ ที่เราจะทำการทดลองกันวันนี้นะครับคือสมการของ วงจรที่เรียกว่า อาร์ ซี Circuit นะฮะ อาร์ ซี Circuit คือวงจรที่เราเอาตัวเก็บประจุนะครับมาต่อกับตัวต้านทานนะฮะ โดยที่วงจรเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือวงจรการอัดและวงจรการคายนะครับวงจรการอัดก็อย่างเช่นข้างบนนะครับก็คือเมื่อเราทำการอัดประจุนะครับก็คือเราเปิดเอ่อเราปิดเราปิดไอตัววงจรนี้นะฮะก็คือมันก็จะทำให้โวลต์ตัวนี้เนี่ยทำการจ่ายคร่อมตัวเก็บประจุเข้าไปนะฮะโดยที่ตัวเก็บประจุจะเริ่มจาก กรณีที่ไม่มีประจุเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะค่อยๆมี voltage เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ V จะลู่เข้าสู่ วี ศูนย์ นะฮะซึ่ง วี ศูนย์ ในที่นี้ก็คือโวลต์ที่เราจ่ายเข้าไปโดยที่แหล่งจ่ายไฟของเราจะเป็นแหล่งจ่ายไฟเก้าโวลต์นะฮะเพราะฉะนั้น วี ศูนย์ ของเราก็จะเป็นเก้าโวลต์นะครับ โดยที่สมการนะครับที่จะใช้ในการอัดประจุก็คือ V เท่ากับ วี ศูนย์ คูณด้วยหนึ่งลบ e ยกกำลังลบ t ส่วน อาร์ ซี นะฮะดังนั้นนะครับในการวัดโวลต์ที่เวลาต่างๆกันในขณะที่เราอัดประจุนะครับเราจะสามารถที่จะใช้นะฮะเมื่อ t เท่ากับ อาร์ ซี นะฮะเมื่อนักศึกษาแทน t เท่ากับ อาร์ ซี นะครับอันนี้มันจะเหลือมันจะเหลือเท่ากับหนึ่งส่วน e ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งลบหนึ่งส่วน e เนี่ยมันจะได้ ศูนย์จุดหกสามสอง นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเรารู้ว่าโวลต์ที่เราจ่ายเข้าไปมีค่าเท่าไหร่นะฮะเราจะสามารถที่จะใช้ไอ้ค่าโวลต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับในการที่จะหาว่า R R มีค่าเท่าไหร่หรือ C มีค่าเท่าไหร่หรือผลคูณของ อาร์ ซี มีค่าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อเราทำการวัดโวลต์ที่เวลาต่างๆกันนะครับจนกระทั่งโวลต์เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกสามสอง V naught นะฮะหรือหรือ ศูนย์จุดหกสามสอง เท่าของค่าโวลต์สูงสุดนะครับไอตัวเนี้ยจะเป็นค่าเวลา t ที่เรียกว่า tau นะฮะหรือว่าเป็นเป็นค่าคงที่ของเวลานะครับที่จะมีค่าเท่ากับ อาร์ ซี พอดีนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักศึกษาคือทำการอัดประจุนะครับจับเวลาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โวลต์คร่อมตัวเก็บประจุเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกสามสอง เท่าของโวลต์ที่เราจ่ายนะครับ เวลาตรงนั้นจะมีค่าเท่ากับ อาร์ ซี นะฮะเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษารู้ค่า R นักศึกษาสามารถวัด C ได้ ถ้านักศึกษารู้ค่า C นักศึกษาสามารถวัดค่า R ได้จากค่า tau นะฮะเพราะฉะนั้น tau จะเท่ากับ อาร์ ซี เมื่อ V อัดได้ค่านี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้านักศึกษาอัดประจุนะฮะจนกระทั่งโวลต์มันเต็มนะฮะเป็น V ศูนย์ นะครับไอตัว V ศูนย์ เนี่ย เมื่อเราทำการคายประจุนะครับ เมื่อเราทำการคายประจุ ก็คือเราเอาโวลต์คร่อมตัวเก็บประจุนะครับมาจ่ายนะฮะให้ประจุนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราทำการชาร์จประจุจนเต็มนะครับ แล้วเราปล่อยไอตัวสวิตช์นี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุที่ถูกอัดจนเต็มในตัวเก็บประจุนะฮะจะเกิดการคายนะครับ เพราะฉะนั้นประจุที่เกิดการคายเนี่ย ไอความต่างศักย์ที่เราจะอ่านได้เนี่ยจะเห็นได้ว่าโวลต์นะครับมันจะมีการค่อยๆลดลงนะครับตามสมการ v เท่า v ศูนย์ e ยกกำลังลบ t ส่วน rc นะทีนี้เราจะใช้ทริคเดิมก็คือเมื่อเวลา t เท่ากับ rc นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ e ตัวนี้มันจะมีค่าเป็น e ยกกำลังลบหนึ่งเนาะเพราะ t หาร rc หาร rc เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น v ศูนย์ส่วน e นะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหกแปด v ศูนย์นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าสมมติว่าเราทำการอ่านค่าโวลต์คร่อมตัวเก็บประจุไปเรื่อยๆเนี่ยจากการคายประจุนะฮะอ่านเป็นว่าในเวลา t เท่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับโวลต์มันมีค่าเท่าไหร่นะเมื่อโวลต์ถูกลดลงไปจนเหลือค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหกแปด โวลต์นะฮะเอ่อ ศูนย์จุดสามหกแปด เท่าของโวลต์สูงสุดนะครับ เวลาที่เราอ่านได้นะฮะจะมีจะมีค่าเท่า อาร์ ซี นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะฮะในการอ่านโวลต์นะครับที่เวลาต่างๆนะถ้าเรารู้ว่าที่เวลาไหนโวลต์มันถูกลดลงไปจนมีค่าเท่ากับเป็นจำนวนเท่า ศูนย์จุดสามหกแปด เท่านะฮะ t ตรงนั้นคือ คือค่า อาร์ ซี นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะถ้าเราทราบ R เราสามารถคำนวณ C ถ้าเราทราบ C ทราบ C เราสามารถคำนวณ R ได้นะครับโดยที่อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะครับอันนี้คือแหล่งจ่ายไฟเก้าโวลต์ของเรานะครับ ซึ่งเมื่อเราจ่ายไฟนะฮะเราจะมี วี เอส เอช นะฮะซึ่งเป็นตัวที่จะใช้ในการอ่านค่าประจุนะครับ ทีนี้เนี่ย สวิตช์ของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามตัวด้วยกันนะครับก็คือกหนึ่งกสองและกสามนะครับกหนึ่งนะครับใช้ในการอัดประจุนะครับใช้ในการบันทึกค่าอัดประจุนะครับแล้วก็กสามนะฮะใช้ในการใช้ในการคายประจุอย่างรวดเร็วนะครับแล้วเสร็จแล้วก็กสองนะครับใช้ในการทำการทดลองการคายประจุนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับว่าต้องกดตรงไหนเสียบอะไรยังไงนะครับ
เมื่อนักศึกษามาถึงแล้วนะครับแลบนี้นะครับจะมีอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง เก้า โวลต์นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ตัว voltage sampling holder นะครับ แล้วก็ บอร์ดนะฮะ ซึ่งบอร์ดเนี่ยจะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนะครับ มีสวิตช์กหนึ่งสวิตช์กสองและสวิตช์กสามนะครับ แล้วก็เราก็จะมีโวลต์มิเตอร์นะครับสำหรับในแลบนี้นะครับโวลต์มิเตอร์นะครับขอให้นักศึกษาทุกคนเซตค่าโวลต์ไปอยู่ที่ สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็จะได้ผลงานทดลองที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ค่าของ voltage ที่เราเซตไว้นะครับ เนื่องจากแหล่งจ่ายไฟมัน เก้า โวลต์เนาะเพราะฉะนั้นการเซตค่าที่ สิบ โวลต์เราจะอ่านค่าได้แม่นยำและถูกต้องที่สุดนะครับ มาถึงนะครับให้นักศึกษาเปิดไอตัว ดี ซี เก้า โวลต์นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เปิดเจ้า ตัว voltage sampling holder นะฮะ โดยที่ voltage sampling holder เนี่ยให้ให้ปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยนะครับอยู่ที่ unhold นะฮะ ไม่งั้นไม่งั้นค่าที่เราอ่านมันจะอ่านไม่ถูกนะครับ เวลาเริ่มทำการทดลองนะครับ แลบนี้จะมีอยู่ สอง ส่วนคือการอัดและการคายประจุใช่ไหมครับ การอัดในส่วนของการอัดนะครับ ให้เสียบปลั๊กหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายไฟนะเสียบที่จุด A แล้วก็จุดเครื่องหมายลบนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ข้อมูลที่ไอเจ้าตัวโวลต์ที่จะอ่านนะครับใน voltage sampling holder นะครับ ให้เสียบขั้วสีแดงที่จุด C นะขั้วบวกนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ขั้วลบที่จุด D นะฮะ ในการทดลองการอัดประจุนะครับ ให้นักศึกษากดปุ่มกหนึ่งนะฮะกดปุ่มกหนึ่งค้างไว้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไฟเนี่ยมันจะจ่ายแล้วสอัดเข้าไปในประจุนะครับ ซึ่งซึ่งตัวเก็บประจุเนี่ยเป็นตัว C ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ โดยที่เวลาเราอัดนะครับให้จับเวลานะครับ ระหว่างที่เราอัดไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าเข็มของโวลต์มิเตอร์เนี่ยมันก็จะเบนสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะตามในที่แสดงให้เห็นตรงนี้นะครับ โดยที่ให้จับเวลานะครับ เมื่อเวลาเราจับเวลาเนี่ยแล้วสมมติว่านักศึกษาจับเวลาครบอยากได้ Data ที่ตรงจุดนี้นะครับ ให้สวิตช์เจ้า voltage sampling holder นะให้ไปที่ปุ่ม hold นะครับ พอปุ่ม hold ปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าต่อให้อาจารย์ปล่อยหรือกด อัดประจุเพิ่มนะฮะ ค่า voltage ตรงนี้มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอเคเนาะ เราสามารถที่จะใช้ voltage sampling holder ในการที่จะอ่านค่า แล้วก็ บันทึกค่าโวลต์ที่เวลาต่างๆนะครับ ตามที่อาจารย์ได้ brief ไปแล้ว หรือเราสามารถที่จะหยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ตั้งให้มันอัดวิดีโอนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็คือตั้งตั้งมือถือให้อัดวิดีโอเจ้าเข็มเนี่ยนะฮะแล้วเราก็จะได้ข้อมูลของโวลต์ตามเวลานะทำแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อทำการอัดประจุเสร็จนะครับ สมมติว่านักศึกษาทำการอัดประจุเสร็จแล้วอยากจะคายประจุนะครับ ปุ่มคายประจุนะฮะคายประจุล้างให้มันเป็นศูนย์เลยนะครับ คือปุ่มกสามนะครับ เวลากดแล้วมันจะหายไปเลยนะฮะทีนี้ อย่างที่บอกนะครับ เวลาที่เราจะอ่านค่าอะไรทั้งหลายนะฮะอย่าลืมว่าเจ้าตัว voltage sampling holder เนี่ยจะต้องอยู่ตรงจุด unhold ไม่งั้นไม่งั้นค่าที่ได้มันจะโดนมันจะโดน freeze นะฮะโอเคเนาะงั้นกสามกสามเป็นเป็นการคายประจุเร็วๆโอเคเนาะอ่ะทีนี้ เรากดปุ่มกหนึ่งในการบันทึกค่าการอัดประจุนะครับ เราจะต้องใช้ปุ่มกสองในการวัดการคายประจุนะครับ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะวัดการคายประจุได้เนี่ยเราจะต้องมีประจุเต็มที่ก่อนใช่ไหมซึ่งประจุเต็มที่เนี่ยหมายความว่าโวลต์คร่อมตัวเก็บประจุจะต้องเป็นเก้าโวลต์ใช่ไหมครับงั้นเพื่อความรวดเร็วนะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นค่า R ที่ใช้ในการ อัดประจุเนาะซึ่งการที่มีค่า อาร์ หนึ่ง จะทำให้การอัดประจุช้านะครับเพราะฉะนั้นในตอนที่สองนะครับในส่วนของการ คายประจุนะครับ ถ้านักศึกษาอยากอัดประจุให้เร็วๆนะฮะให้ย้าย ขั้วบวก ของเจ้าตัว power supply นะครับจากจุด A มาเป็นจุด B นะฮะอย่างเงี้ยเวลาเรากดปุ๊บนะฮะค่าโวลต์มันจะขึ้นจนเต็มเร็วมากนะครับเมื่อกดประมาณหนึ่งวิ จะเห็นได้ว่าโวลต์ที่เราได้เนี่ย มันขึ้นเต็มเลยนะฮะแล้วก็เราก็ทำแบบเดิมนะครับ ทีนี้เราคายประจุ เวลาคายประจุอย่ากดกสามนะให้กดกสองนะครับเพราะกสองเนี่ยมันจะมี อาร์ สอง ที่ใหญ่กว่านะฮะงั้นเราก็กดกสองไปนะครับ กดกสองแช่ไว้โวลต์มันก็จะค่อยๆคายออกมานะซึ่งการคายของโวลต์เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะใช้เจ้าตัว voltage sampling holder นะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะ เอามือถือไปไปบันทึกค่าบนหน้าปัดได้เลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าค่าโวลต์เนี่ยบนหน้าปัดเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมตินักศึกษาอยากได้ Data ตรงจุดไหนนะครับ มี สอง วิธีนะครับ คือการเอามือถืออัดวิดีโอของหน้าปัดนี้ไว้เลยนะฮะ หรือว่าสมมติว่าอันนี้อาจารย์อัดอาจารย์คายประจุไปแล้ว ยี่สิบ วินาทีอยากได้ Data ยี่สิบ วินาทีอ่าเลื่อนมาเป็นโฮแล้วเสร็จแล้วเราก็อ่านค่าโอเคเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ คร่าวๆมันก็มีแค่นี้นะครับงั้นเราทำการอัดแล้วเราทำการคายนะครับ ทุกๆ ครั้งที่นักศึกษา คายประจุนะครับแล้วอยากจะเริ่มอัดใหม่นะฮะอยากจะเริ่มอัดใหม่ก็กดกหนึ่งใหม่นะครับ กดกหนึ่งใหม่มันก็จะอัดจนเต็มเป็นเก้าโวลต์นะครับแล้วนักศึกษาก็กดกสองนะฮะเราสามารถที่จะเห็นการอัดและคายในเวลาที่แตกต่างกันได้ไปเรื่อยๆโอเคเนาะ